จากเรื่องการเมืองนะคะ ตอนนี้มาเตือนกันหน่อยเรื่องของสภาพอากาศจะได้เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศฉบับที่ 13 เตือนทั่วไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 3 กันยายนค่ะ โดยร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคกลางตอนบนของประเทศไทยนะคะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้คุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวมาระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะคะ แล้วก็อย่าลืมเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็จะมีดังนี้ค่ะในวันนี้นะคะ2 กันยายนภาคเหนือจะมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานได้แก่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ภาคกลางค่ะนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะภาคตะวันออกค่ะนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนภาคใต้ค่ะในวันนี้จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังได้แก่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 3 กันยายน 2566 ก็ให้ระวังนะคะในภาคเหนือมีแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากแล้วก็กำแพงเพชร ภาคอีสานมีชัยภูมิและนครราชสีมาค่ะ ภาคกลางนะคะหลายจังหวัดหน่อยมีนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรี สิงห์บุรีอ่างทอง กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีและราชบุรี ซึ่งก็รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะ ส่วนภาคตะวันออกจะมีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ขออภัยค่ะสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้นะคะ มีชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ